ท่าของผู้หญิงการปฏิบัติของผู้หญิงก่อน นะครับ อ่าเริ่มใหม่เริ่มใหม่ เริ่มใหม่สไลด์เข้าไปว่าข้างในหนึ่งและสองแล้วก็คือหนึ่งและสองสามและสี่ห้าเดินห้า หก เจ็ด แปด
เก้าส้นเท้า
เก้าส้นเท้าซ้ายแตะ
ส้นเท้าสิบ
สิบไขว้ซ้าย
สิบ
แล้วก็ผู้หญิงอ่ะสิบเอ็ดสิบสองสิบสามยังยังยังอยู่ข้างในก่อนเออสิบสี่แตะส้นเท้าขวา
เอ็ด สอง
สิบห้าแตะแตะปลายเท้าขวา
ห้า
แล้วผู้หญิงสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดก็หันหลังให้คู่ คู่ต่อไป
น้อยคู่
ผู้ชายคู่นี้มารับผู้หญิงคู่ที่อยู่ด้านหน้า เออ
คนน้อย
ประมาณนี้ อ่าทีนี้อ่าขยับเข้ามาอีกข้างในหน่อย เออ อันนี้เขาเขาสาธิตสักก่อน ถ้ามันแคบมันจะวิ่งไกลมันจะวิ่งไกล
ค่าดิบ ค่าดิบซะก่อนค่าดิบซะก่อน
อ่าทีนี้ต่อไป ต่อไปเป็นท่าของสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษจะจะง่ายกว่าผู้หญิง อ่าเริ่มใหม่สไลด์เข้าไปข้างในแล้วออกหนึ่งและสอง สามและสี่เดิน
ห้าหก
ห้า
เจ็ด แปด เก้าสิบ
เก้า สิบ
สิบเอ็ด
สิบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งผู้หญิงยืนอยู่ก่อนยืนอยู่ก่อน ทีนี้สุภาพบุรุษ ให้เดินเฉียงเฉียงไปทางด้านขวาผู้หญิง
อืมเฉียงออก
ซอยเท้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เอ็ด สองสิบสาม
ผู้หญิงไม่ต้องไปอยู่ที่อยู่ที่เดิม
ผู้หญิงผู้หญิงอยู่นิ่งๆก่อน
อยู่ อยู่นิ่งๆก่อนสิบสองสิบสาม
ให้ผู้ชายเดินให้ผู้ชายเดิน
แล้วสิบสี่แตะส้นขวาสิบสี่ส้นขวาส้นขวา
สิบสี่เท้าขวาแตะ
สิบห้าไขว้
สิบห้า
แล้วก็เดินต่อไปอีกสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ก็จะไปถึงผู้หญิงคู่
ผู้หญิงที่อยู่คู่หน้าเขาก็จะม้วนมาให้เราแตะ
คู่ต่อ รอ มารอกันพอดี
แตะ ให้เราแตะ ให้เราแตะ ผู้หญิงที่อยู่ด้านหน้าเขาจะวิ่งมาให้เราแตะ ที่มือ
ผู้หญิงกลับหลังผู้ชายเดินไปข้างหน้า
อ่าทีนี้ทำต่อเนื่องของใครของเรา ทีนี้ทำต่อเนื่องของใครของเราตามท่าของตัวเอง อ่า ผู้หญิงก็ทำท่าของผู้หญิงผู้ชายก็ทำท่าของผู้ชาย อ่าเอาเอาช้าๆนะเอาช้าๆนะ เอาช้าๆ เอาให้เห็นภาพไปทีละ step step เป็นภาพ
เออ ให้ผู้ชายเดินพร้อม
อ่าเริ่ม
หนึ่ง
หนึ่งและสองกะออกสามและสี่เดิน ห้า
ห้า
หก เจ็ดแปดเก้าแตะส้นเท้าซ้ายสิบไขว้
สิบ
อ่าทำท่าของตัวเองนะ
เอ็ด
สิบสองสิบสามสิบสี่ไม่ไม่ไม่ทันนายกมานี่ สิบสี่นู่นนู่นไปแตะมือคนนู้น
ผู้ชายก็เดินไปเออ ผู้ชายก็เดินไป
ไม่ไม่มือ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 ไปแตะผู้หญิงคนนั้นสิบสี่แล้วก็สิบห้าก็แตะส้นเท้าพร้อมกันส้นเท้าขวาพร้อมกันสิบห้าเออสิบสี่สิบห้า
มาสะบัดเท้า
แล้วผู้หญิงเตรียมหันหลังให้กับผู้ชายผู้ที่อยู่ด้านหลัง สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดแล้วก็รับแล้วก็สไลด์ใหม่
โอเค โอเค
หนึ่งและสอง
สอง สาม
สามและสี่เดินห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามไปนู้นไปนู้นผู้หญิงคนนั้น
เอ็ด
สิบสี่แต่ส้นเท้าขวาสิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดแล้วก็สไลด์ใหม่เข้ามาข้างใน
ดึงท่าหนึ่งใหม่
หนึ่งและสอง สามและสี่ไป ห้า หกเจ็ด แปดเก้าเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามไปแล้วผู้หญิงคนนั้นสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดแล้วได้ผู้หญิงแล้วก็สไลด์ใหม่หนึ่งและสอง
โอเค โอเคเลย
สามและสี่เดิน
โอเคเลย
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเริ่มใหม่หนึ่งและสองสามและสี่ห้าหก
หกสิบเจ็ดสิบแปด โอเค
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอ่าพอจะเข้าใจแล้วเนาะ
โอเคโอเค
อ่าเชิญทุกท่านจับคู่
มาลุกทั้งหมด
ลุกทั้งหมดเลย
ตีวงให้ใหญ่กว้างขึ้น
อ่าทำเป็นวงรีอยู่ตรงนี้ทำเป็นวงรี
มามาจับคู่มา เดี๋ยวก็เพลงมาเดี๋ยวก็เพลงมา
อันนี้เอาท่าดีก่อนยังไม่
ขยับ
ยังไม่เข้าเพลง อาจับคู่ครับจับคู่
โอเคอาจับคู่ดูที่ จับคู่ดูที่
จับคู่จับคู่ผู้ผู้หญิงผู้ที่อยู่ด้านหน้าถ้าผู้หญิง เยอะกว่าก็จับกันเลย
ผู้ชายน้อยก็
ชายน้อย
ผู้หญิงก็สมมติเป็นผู้ชาย จัดช่องไฟให้พอดี
ชายจะอยู่ข้างหลังนะครับผู้หญิงจะอยู่เยื้องๆไปทางซ้ายหน่อยนึง ชายจะอยู่เยื้องขวาหญิงจะอยู่เยื้องซ้าย ชายอยู่เยื้องขวาหญิงอยู่เยื้องซ้าย
ระยะให้ห่าง
จะได้ไม่
พอๆกันนะประมาณเก้าเซนเก้าเก้า
ท่านนายกท่านนายก เยื้องเยื้องทางซ้ายทางขวาผู้หญิงเยื้องไปทางซ้าย
ผู้หญิงอยู่วงในผู้ชายอยู่วงเยื้องมาวงนอก เยื้องๆกันผู้หญิงก็ก็ชิดซ้าย
อ่าเอาเป็น เอาเป็นจังหวะทีละทีละก้าวกันก่อนนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เรา
อย่าเพิ่งต่อเนื่องเอาไปทีละก้าวก่อน
เราสมมุติว่าเรารำวงสงกรานต์เล่นสงกรานต์
อ่า หนึ่งสองสามสไลด์เข้ามาข้างใน
อ่าอ่า
อ่าเริ่มหนึ่งและสองสามและสี่ทีนี้เดินไปข้างหน้าเริ่มจากเท้าซ้ายก่อน
หนึ่ง ห้า
ห้า หก
หก
เจ็ด
แปด
แปดเก้า
เก้า
วางส้นเท้าซ้าย สิบ
สิบสะบัด
สิบแตะส้นเท้าซ้าย ทีนี้ผู้หญิง เดินม้วนสิบสองสิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่ วางส้นส้นเท้าขวาแล้วก็สิบห้า ตั้ง ตั้ง ปลาย ปลายเท้าขวาแล้วผู้หญิงสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดให้ ให้ หมุน ไปรับผู้ชายผู้ที่อยู่ด้านหลังเรา
คุณก็ต้องไปเปลี่ยนกับเขาทางโน้น
อ่า แล้วผู้ชายเดินไปซอยเท้าเฉยๆเดินซอยเท้าเฉยๆผู้ชายไปด้านข้างเขา ไปด้านข้างเขา
เอาลองดูลองดู
เวลาเตะก็เตะพร้อมกันนะเตะพร้อมกัน อ่ะเอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
อ่าลอง
เริ่มใหม่
เดินไปเลยรอบวงไปเลย
อ่ะยัง ยังไม่ไปไม่มาอยู่ เออเต้นไปเต้นไปนะทีนี้
จะให้หายนะนะครับ
ผู้หาย ผู้หายอ่ะเอาช้าๆนะครับช้าๆอย่าเพิ่งเร็ว
เออ
อันนี้เราเร็วเร็วมันมันเลยไม่เห็นภาพ อ่าเริ่มหนึ่งและสองสไลด์เข้ามาข้างใน เริ่ม หนึ่งและสองกลับขึ้นสามและสี่ต่อไปเดินห้าห้า หก เจ็ดแปดเก้าแตะส้นเท้าซ้าย สิบตั้ง ผู้หญิงกับหลังเดินกับหลังมาที่จังหวะที่สิบสามและค้างไว้สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ตั้งส้นเท้า ขวาสิบห้าไขว้ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เดินหมุนกลับหลังไปให้คู่ที่อยู่ด้านหลังรับรับเราสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดแล้วก็แบะมือไว้ แบะมือไว้แล้วก็เริ่มใหม่ เริ่มจากหนึ่งใหม่หนึ่งและสองสามและสี่เดินห้า หก เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ตั้งเท้าขวาสิบสี่สิบห้าปลายเท้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดได้ยังสิบแปดแล้วเริ่มใหม่ท่าที่หนึ่งหนึ่งและสองสามและสี่เดินห้า หกเจ็ดแปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ตั้งส้นเท้าขวา สิบห้า ตั้งปลายเท้าขวา สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ได้ยัง ทำไมตรงนั้นห่างจากตรงนี้ถี่ยิบ อ่ะอีกสักสองสามรอบแล้วจะลองเข้าเพลงดู ลองเข้าเพลงดู อ่า เริ่ม หนึ่งและสอง สามและสี่เดิน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เริ่มใหม่ หนึ่งและสอง สามและสี่เดิน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ตั้งเข่า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เริ่มอีก หนึ่งและสอง สามและสี่เดิน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เริ่มใหม่ หนึ่งและสอง สามและสี่เดิน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ่า
ส่วนใหญ่จะ
มีคู่ไหนขาด
ส่วนใหญ่จะทำผิดก็คือสิบห้าสิบหกก็คือเข้าคู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าสิบสี่สิบห้ายังไม่ได้คิดแต่อะไรเลย
คือผู้หญิง อ่า เดี๋ยวข้อแก้ไข
ผู้หญิงทำผิด
ผู้หญิงข้อแก้ไข พอ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่
สิบสี่
ตั้งส้นเท้าขวาก่อน สิบสี่ แล้ว สิบห้า ไขว้
ผู้ชายไม่ได้หมุนก็มีแต่เดินหน้าไปเฉยๆ
ตั้งปลายเท้าถึง สิบหกสิบเจ็ด สิบแปด ผู้ชาย ผู้ชายเนี่ยย่ำไปทางข้างผู้หญิง อ่า พอ พอ นี่ใช่ไหม
สิบ
เก้า สิบ ก็ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม รอรับ